สวัสดีค่ะ ดร.ป้อนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารกับข้าวค่ะ เมนู เมนูคลีนค่ะ เรียกว่าเมนูยำปลาทูน่านะคะ เมนูนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าปลาทูน่าเนี่ยช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะ และอีกอย่างนะคะ เป็นเมนูที่ทำได้เองง่ายๆที่บ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรกันบ้างค่ะ
ปลาทูน่า หอมแดง แตงกวา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกขี้หนูสวน และก็น้ำมะนาวคั้นสดๆค่ะ คลุกให้เนื้อปลาทูน่าแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นจึงใส่หอมแดง แล้วก็แตงกวาหั่นนะคะ พริกขี้หนู เติมซีอิ๊วขาว มะนาวพอควร ตามรสที่ชอบค่ะ จากนั้นก็น้ำตาลเล็กน้อยเป็นการเพิ่มความหวานนะคะ คลุกให้ทั่ว แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่จานให้สวยงามค่ะ เอาละค่ะ เราได้แล้วนะคะ เมนูยำปลาทูน่าสำหรับทานที่บ้านเล่นๆง่ายๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเรื่องราวดีๆของพี่ป้อได้ในตอนต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย